สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับทุกคนยามเช้าเนาะวันนี้อากาศดีนะครับทุกคนอ่ะสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะพามาชมดูต้นทุเรียนอายุ ห้าเดือนนะครับทุกคนอ่ะต้นนี้นะครับทุกคน ต้นอายุห้าเดือนเรามาดูนะครับทุกคนการเจริญเติบโตของต้นทุเรียน ต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิงนะครับทุกคน อ่ะจะปลูกแบบเสียบยอดนะครับทุกคนจะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิงซึ่งหลังจากการ ใส่ฝุ่นแบบอินทรีย์นะครับทุกคนต้นนี้เนาะ อ่ะจะเป็นการใส่ฝุ่นนะครับทุกคนหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป เราจะสังเกตเห็นนะครับทุกคน ต้นทุเรียนเริ่ม แตกยอดอ่อนนะครับทุกคนอ่ะ เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน เริ่มจะทำการแตกยอดอ่อนแล้วนะครับทุกคนอ่ะต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิง ปลูกแบบธรรมชาติแบบอินทรีย์เลยนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ฝนตกหนักนะครับทุกคน ทำให้ต้นทุเรียนนะครับทุกคน ต้นสวยนะครับทุกคน อ่ะกำลังแตกยอดนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิงนะครับทุกคน กำลังแตกยอด จะปลูกแบบธรรมชาตินะครับทุกคนต้นนี้เนาะ ก็คือจะสังเกตเห็นใบนะครับทุกคนจะมีแมลงกัดกิน แล้วก็มีเพลี้ยนะครับทุกคน ซึ่งผมได้ปลูกแบบธรรมชาตินะครับทุกคน ไม่ได้ใช้สารเคมีแต่อย่างใดนะครับทุกคนต้นนี้ ปลูกแบบธรรมชาติเลย แต่ก็ต้นสวยดีนะครับทุกคนแตกยอดอ่อนอายุ นะครับทุกคนห้าเดือนต้นนี้ อายุห้าเดือนนะครับทุกคน อ่ะการเจริญเติบโตนะครับทุกคน ก็จะช้านิดหนึ่งนะครับทุกคน สำหรับต้นนี้เนาะ ซึ่งจะเป็นการปลูกแบบธรรมชาตินะครับทุกคน จะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอด ซึ่งเทคนิคในการปลูกนะครับทุกคนของผมเนาะ เทคนิคในการปลูกนะครับทุกคนก็จะเน้นแบบอินทรีย์มากกว่านะครับทุกคนโดยที่ ไม่ใช้สารเคมีนะครับทุกคนต้นนี้ ซึ่งจะเป็นการปลูกนะครับทุกคนอยากจะดูว่านะครับทุกคนปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคนแบบใช้ฝุ่นนะครับทุกคนเป็นต้น ฝุ่นขี้วัวแห้งนะครับทุกคน ซึ่งได้ทำการหมักนะครับทุกคนแล้วก็ขี้แกลบนะครับทุกคน อ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นเปลือกหอยนะครับทุกคน ซึ่ง ก็กำลังปลูกนะครับทุกคนแบบศึกษาดูนะครับทุกคนว่าปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคน ต้นทุเรียนจะโตเร็วหรือเปล่านะครับทุกคน ก็จะลองปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคนต้นนี้จะไม่ใช้สารเคมีนะครับทุกคน ซึ่ง จะเป็นต้นเสียบยอดนะครับทุกคน ต้นนี้นะครับทุกคน เสียบยอดสูงนะครับทุกคนต้นนี้ เสียบยอดสูงนะครับทุกคน จะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิง อ่ะใบก็สวยอยู่นะครับทุกคน กำลังแตกยอด ซึ่งในการปลูกก็จะทำการ ยกโคกนะครับทุกคนแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ จะทิ้งไว้นะครับทุกคนหญ้านะครับทุกคน มีส่วนสำคัญนะครับทุกคน เราไม่ควรตัดทิ้งนะครับทุกคนถ้าหากมีหญ้าแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับทุกคนจะเป็นผลดีแก่ต้นทุเรียนของเรามากๆนะครับทุกคน ก็คือต้นนี้นะครับทุกคน แต่ก็ใบก็ยังเขียวอยู่นะครับทุกคน แม้ว่าจะปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคน อ่ะเราดูนะครับทุกคน วันนี้อากาศดีมากนะครับทุกคนฝนตก ทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับทุกคน ชุ่มชื้นนะครับทุกคน อ่ะเรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับทุกคน จะเน้นแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ใบเขียว ใบเขียวอยู่นะครับทุกคนต้นนี้ และในการดูแลรักษานะครับทุกคน ต้นนี้ ก็จะปลูกแบบธรรมชาติ จะใส่ฝุ่นนะครับทุกคน ก็คือฝุ่นหมัก เดือนละครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เดือนละครั้งหนึ่งนะครับทุกคน จะใส่ฝุ่นหมัก สายอินทรีย์นะครับทุกคน เราก็จะมาดูนะครับทุกคน ต่อไปนะครับทุกคน ว่าต้นทุเรียนต้นนี้ จะโตเร็วหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้าหากมีข้อมูลอะไรก็จะมาแบ่งปันนะครับทุกคนหรือว่าใครที่ มีเทคนิคดีๆนะครับทุกคนหรือว่ามีความรู้ดีๆ ก็สามารถ เข้ามาแบ่งปันกันได้นะครับทุกคนสำหรับมือใหม่นะครับทุกคน ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนยังไงก็แบ่งปันความรู้กันนะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับทุกคน ที่จะพาทุกคนมาดูเนาะ ซึ่งในการปลูกในการดูแลรักษานะครับทุกคนในการรดน้ำ ในช่วงหน้าฝนเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับทุกคน ซึ่งในช่วงหน้าฝนนะครับทุกคนต้นทุเรียน ผมปลูกผมจะเน้นใส่ฝุ่นนะครับทุกคน หรือว่าใครที่ ปลูกแบบใส่ปุ๋ยก็เน้นใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับทุกคน ซึ่งช่วงหน้าฝนต้นทุเรียนก็ จะทำการนะครับทุกคนสะสมอาหารหรือว่ากินอาหาร นะครับทุกคนจะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็ว ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในคลิปนี้ ที่พาทุกคนมาดู ยังไงก็นะครับทุกคนฝากกดติดตาม แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ